สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เรามา ดูมะระนะครับ มะระนะครับที่เคยอัพคลิปไว้นานมากแล้วนะครับ ก็คือเมล็ดเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมใช้มะระที่ซื้อมาทำอาหารนะครับ แล้วก็ นะครับปอกเขาไว้เก็บเม็ดเขาไว้นะครับตากให้แห้งนะครับ แล้วก็นำมาเพาะนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาติดนะครับ ผลนะครับ เยอะมากเลยผมจะบอกถึงว่า ทำยังไงนะครับ ผมไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ นี่ครับ ก็นำมาลงผมนำมาลงนะครับ เพาะไว้นะครับในถุงดำนะครับ5เมล็ด นะครับ ก็นำมาลงแปลงที่ขุดไว้แค่แปลงเดียวตรงนี้นะครับ นี่ครับร่องเดียวนะครับเนี่ยร่องเดียวนะครับร่องแปลงเดียว5ต้นนะครับ1 2 3นะครับ4 5นะครับ5ต้น ส่วนพวกนี้นะครับเขาจะเป็นพวกลานะ พวกลาที่มากับแมลงนะครับ เราไม่ได้ใช้เคมีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยเขานะครับ ส่วนใบดีๆเนี่ย เขาก็มีเห็นไหมครับ แล้วเขาก็ติดผลเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาผมราดรดนะครับ เวลาดูแลก็คือ ผมใช้ขี้ควายแห้งนะครับ ขี้ควายแห้ง ขี้ควายป่นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ยกร่องอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดูนะครับว่าจะพืชออก แล้วก็คุมฟางเขานิดนึงนะครับนะคุมหญ้านะครับโคนเขานิดนึงว่าเวลากลางวันแดดจะร้อนมากนะครับเนี่ยที่ต้นเขาเห็นไหมครับ ขี้ควายแห้งๆเนี่ยนะครับ ที่มันแห้งแล้วนะครับ ผมสามารถกำมือมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนะใส่ตรงโคนนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะร้อนนะครับ ไม่มีนะครับของผมเพราะว่าขี้ควายผมแห้ง ขี้ควายแห้งจริง ๆ ที่เป็นขุยช่วงนี้นะครับ ฝนไม่ตกเนี่ยนะครับ เราไปเก็บเอาแห้งๆมาได้เลยนะครับนะ เนี่ยครับโคนเลยครับ วางโคนเลยนะครับ ผมก็วางไว้ตรงนี้เลย แล้วเวลารดน้ำเขาก็ซึมลงไปนะครับนะ เห็นไหมครับ5ต้นนะครับ เวลารดน้ำเราก็รดให้เขาชุ่มๆตอนนี้ผมยังรดเขาแค่รอบเดียวนะครับ คือถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราอาจจะต้องนะครับรดเขา2รอบนะครับนะ ถ้าเป็นตามสวนเนี่ยนะครับเขาก็นะครับจะ มีเขาเรียกว่าน้ำหยด ใช่ไหมครับ น้ำหยด เนี่ยครับเห็นไหมครับนี่ที่ห้อยนี่คือติดลูกติดผลทั้งนั้นเลยนะครับ ติดผลแรกๆนะครับ เนี่ย แรกๆนะครับเนี่ยผลเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะใส่ถุงสั้นก่อนนะครับ พอเวลาเขายาวมาเกือบถึงโคนถุงนี้ ผมก็จะเปลี่ยนนะครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นถุงยาวอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมผลเขาเริ่มยาวมาถึงมือผมตรงนี้ปลายมือเนี่ยก็คืบหนึ่งนะครับบอกฟันฝ่ามือหนึ่งแล้วกันนะเนี่ยครับ ผมจะไล่เปลี่ยนนะครับ ไล่เปลี่ยนนี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็จะไล่เปลี่ยนนะครับ เราจะดูเขาก่อนนะครับ ใช้ถุงสั้นก่อนนะครับ ผ้าถุงผ้าพวกนี้ก็ใบละ3 บาทหรือ4 บาท ก็เราอาจจะต้องเปลืองถุงผ้านิดนึงนะครับ เพราะว่าของเรานะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เป็นเรียกว่าปลอดสาร100%นะครับ ของผมนะปลอดสาร100%เนี่ยครับอันนี้มันคือเพิ่งไล่เปลี่ยนไปเห็นไหมครับเนี่ยลูกก็ยาวแล้วนะครับนะ เนี่ยครับ ขนาดว่าผมไม่ได้ใช้เคมีนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ ติดเยอะมากนะครับ ครับเนี่ยติดเยอะมากนะครับ ติดเยอะนะครับเป็น10เป็น10ลูกเลยนะครับ5ต้นนี้นะครับก็ธรรมชาติแล้วผมทำคือว่า ตะข่ายไม่สูงด้วยนะครับนะ วิธีการของผมก็อย่างที่บอกนะครับขี้ควายแห้งมากำมือหนึ่งเอาไว้ที่โคนได้เลยนะครับนะแล้วเวลาเรารดน้ำเขาซึมลงไป ส่วนอาทิตย์ละ1หนหรือถึง2หนนะครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ถ้าน้ำ10 ลิตรนะครับใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง200มิลลิลิตรนะครับนะ200มิลลิลิตรแล้วก็ ใส่นะครับฮอร์โมนนมสดผสมลงไปประมาณ50นะครับ50มิลลิลิตรนะครับแล้วคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันแล้วก็นะครับท่านใดจะมีถ้ามีเครื่องที่เป็นเขาเรียกว่าหัวลมครับหัวสเปรย์ครับ ก็ดีแต่อย่างผมไม่มีผมก็ใช้เป็นบัวเล็กนะครับเอามาราดรดเลยราดรดตามยอดเขานี่เลยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนนมสดนะครับถ้าเราราดรดตามยอดเห็นไหมครับยอดเขาจะงามเนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับกลางๆเขาเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นเชื้อราเป็นอะไรผมก็ปล่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ไล่แมลงนะ ไม่มีเคมีและอย่างหนึ่งก็ไม่ได้เด็ดออกนะครับก็ปล่อยเขานะครับเนี่ยปล่อยเขานะครับไม่ได้เอาออก เห็นไหมครับเนี่ยยอดเขาจะงามเดี๋ยวเขาก็จะติดครับเนี่ยยอดอวบๆอย่างเงี้ยนะครับเขาจะติดเนี่ยติดเลยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยครับเขาจะติดแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับเขาจะติดไปเรื่อยเลยนะครับ แล้วไม่มีร่วงเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เคมีไล่แมลงก็จะมีแมลงมาตลอดพอดอกตัวเมียเขาบานนะครับแมลงก็จะมาตอมดอกตัวผู้นะครับมาตอมดอกตัวผู้อย่างเงี้ย แล้วก็มาตอมดอกตัวเมียเขาก็จะติดผลนะครับผมไม่มีร่วงเลยติดแทบ ทุกผลเลยนะครับ อย่างเงี้ยผมปล่อยให้เขาบานพอเขาบานเสร็จปุ๊บพอเขาหุบผมก็นำถุงเล็กรีบมาห่อได้เลยแต่ต้องจำไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเราลืมปุ๊บพอเขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยหลังจากดอกหุบไปแล้วเนี่ยเขาจะมาเจาะเลยเป็นแผลไว้เลยครับเป็นแผลเล็กๆๆเลยนะครับทีเนี้ยเขาไม่โตแล้ว นะครับเขาก็จะค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองเน่าแล้วเขาก็ร่วงนะครับเราก็เด็ดทิ้งไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับเขาเริ่มติดเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะงาม เนี่ยครับใบเขียวดีจังเห็นไหมครับอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับฮอร์โมนนมสดนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับผสมให้เข้ากันแล้วก็จะใส่เป็นหัวสเปรย์มาฉีดก็ได้นะครับหรือใส่บัวราดรดแต่ผมใช้บัวราดรดนะครับผมราดรดข้างล่างนี้เลย ราดรดลงไปโคนทั้งหมดก่อนนะครับแล้วผมก็ไล่รดด้านบนนะครับรวมทั้งถั่วพูด้านข้างด้วยเหมือนกันนะครับเขาชอบมากๆนะครับ เนี่ยมะระนะครับ เมล็ดพันธุ์ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับเนี่ยผมลืมเห็นไหม เนี่ยครับพอเขาเจาะปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะเหลืองอย่างนี้เลยเนี่ยครับเน่าเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ถ้ามีมาเจาะปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่ติดนะครับนะเขาจะไม่ติด ถ้าเกิดเราเห็นทันเรามาห่อก่อนนะครับอย่างผมเนี่ยด้านในเนี่ยผมมาห่อก่อนหมดเลยนะครับนะก็ติดอยู่ตอนนี้อยู่10 กว่าลูกแล้วนะครับ ก็ได้ทานเรื่อยๆนะครับมะระปลอดสารก็ขมดีอร่อยดีครับผมชอบมากเลยนะเป็นยาด้วยนะ เราก็ไม่ต้องซื้อมะระนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพอมีที่อันนี้คือเป็นดินเดิมที่เขาปลูก สวนเขาเรียกว่าอ้อยกับกุกับมันสำปะหลังนะครับ ก็เราพรวนขึ้นมานะครับ เราทำดินใหม่นะครับ ผสมดินใหม่เข้าไปยกแปลงขึ้นมาเขาก็พอได้นะครับนะมะระกับถั่วพูนี่พอได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับก็วันนี้ก็นำเสนอง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเคล็ดลับก็นำเม็ดมะระที่เรานะครับนำมาทำอาหารเอาไปตากให้แห้งนะครับ ตากให้แห้งผึ่งให้แห้ง แล้วก็นำเขาเพาะลงถุงเพาะเลยนะครับ พอนำถุงเพาะลงถุงเพาะพอเขางามดีเราก็นำมาลงแปลงแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลย แล้วก็ปักไม้ให้เขาเลื้อยขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ยพอเขาเลื้อยขึ้นมาตะข่ายเนี่ยจริงๆตะข่ายผมทำต่ำไปต้องทำสูงกว่านี้อีกหน่อยมันจะได้เก็บผลง่าย ทีนี้พอทำต่ำไปมันเข้าไปห่อเข้าไปเลยยากครับเพราะมันต่ำแล้วผมทำคอกไว้แบบนี้นะครับบดีกันแมวกันสุนัขมันวิ่งลุยเข้าไปนะครับ ก็เนี่ยครับไม่มีอะไรเลยขั้นตอนการดูแลก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสดนะครับ ก็เราไม่ได้ใช้เคมีนะครับ เราก็ต้องห่อเขาหน่อยนะครับ ถุงผ้า แต่ผลเขาก็สวยได้ผลทานก็โอเคนะครับ ก็ครับวันนี้ก็นำเคล็ดลับนะครับ มาฝากสมาชิกเล็กๆน้อยๆกับการปลูก มะระนะครับนะมะระจีนนะครับ ถ้ามีประโยชน์กับพี่น้องท่านใดก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดอยากสมัครสมาชิกก็สมัครได้นะครับ เพื่อสนับสนุนช่องนะครับ ผมก็จะทำแล้วก็นำเสนอข้อมูล นี่อย่างนี้ครับ ที่ไม่ต้องเยอะนะครับทาวน์เฮาส์เนี่ยหลังบ้านถ้ามีแดดถึงนี่ปลูกได้เลยนะครับเนี่ยนะครับคอนโดถ้ามีกระถางใหญ่ๆก็ได้นะครับ ปลูกได้คอนโดก็ใช้ได้นะครับใช้กระถางก็ได้นะครับ มะระเนี่ย ครับผมสำหรับวันนี้ก็ใครมีคำถามก็ถามไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ